ได้ยินมาว่ามีตัวหนึ่งที่แม่ชมป้ายยาน้องกัปตันมาคือตัวไหน
มันหอมอ่ะเหมือนเวลาเราตบก่อนนอนเราก็รู้สึกว่าตกอยู่ท่ามกลางดงเก๊กฮวย
ที่มาดูแลเนี่ย 2-3 ปีมาเนี่ยเพราะพี่พลอยหรือเปล่า
ก็ด้วยก็มีเกี่ยวเพราะว่า
ยังไงอะยังไงอะ
เอ้ย ก่อนนอนเราจะอาบน้ำนานมากเราจะแบบค่อยๆ slow slow ล้างไปเรื่อยๆ
นี่ดูน่ารักอะ เหมือนผู้ชายเกาหลีอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะในช่อง Archita Station ค่ะ กลับมาเจอกับรายการเคาะโต๊ะ วันนี้ลุคแบบ boy มาก boy นิดนึงเพราะว่าเราแต่งตัวเลียนแบบแขกรับเชิญ นั่นก็คือน้องกัปตันค่ะ เย้ เอาไหนไหนอะเจ้าของบ้านอยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเข้าบ้าน
เทปแรกอะ
ตัวเองเหมือนสตูเหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งเคยมาบ้านตัวเองครั้งแรกใช่ไหม
ใช่นี่กำลังแบบทำความคุ้นชินกับบ้านใหม่อยู่
ซึ่งนี่นะคะก็คือผู้ชายเทปแรกของรายการเราขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการเคาะโต๊ะนะคะ ให้เราแบบจุดเริ่มต้นของการแต่งหน้าหน่อยว่ามายังไง
ชอบแบบการทา
ค่ะ
skincare อยู่แล้วการล้างหน้าแบบดูแลหน้าตัวเองให้ดี
ที่มาดูแลเนี่ย 2-3 ปีมาเนี่ยเพราะพี่พลอยหรือเปล่า
ก็ด้วยก็มีเกี่ยวเพราะว่า
ยังไงอะยังไงอะ
เอ้ย คือเราก็ดูแลระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังมีแบบพวก สิวเซียนหรือว่ารอยสิวนิดหน่อยที่มันยังขาดบกพร่องตรงนี้
แล้วรูทีนที่ทำในทุกวันอะอะไรบ้าง
cleansing cleanser เสร็จ
ตัวไหน
เป็นของ Farmasi ของอเมริกาเพราะว่าไม่อยากจะใช้แบบสำลีหนักมากพอใช้สำลีถูหน้ามากๆแล้วมันก็อาจจะแบบได้รับการระคายเคืองเงี้ยแต่ว่าพอ balming มันก็แค่ตักแล้วก็ถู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 ให้มันละลายแล้วค่อยล้างน้ำแล้วมันก็ออกหมด
คือแบบปกติแล้วเขาป้ายยากันไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ยกำลังดีนะอันเนี้ยลองดู
ไม่ค่อยส่วนมากเราได้จากพวก Twitter อะไรเงี้ยแบบ YouTube
โดนป้ายยามาเหมือนกันเหรอเนี่ย
รู้สึกว่ามันเพลินมากเลยนะในการแบบดูทวิตแล้วก็คนก็รีวิวว่าตัวนี้ช่วยอะไรมีสารอะไรถึงเราจะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ได้ยินมาว่ามีตัวหนึ่งที่แม่ชมป้ายยาน้องกัปตันมาคือตัวไหน
มัทฉะ Hemp Hydrate
ของเกาหลีเหรอ
มันเป็นของเกาหลีก็ลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเป็น cleansing ที่ทำให้มันแบบหน้ามันไม่เอียดนะผมว่ามันเหมาะกับผู้ชายนะมันน่าจะเป็นแบบพื้นฐาน basic ของผู้ชายเลยมั้งที่แบบต้องล้างหน้าอยู่แล้วอาจจะยังไม่ไปถึงพวก skincare แต่ว่าหน้าตัวเองมันก็แบบควรสะอาดไว้ก่อน
แนะนำสกินแคร์แค่หนึ่งตัวสำหรับแบบผู้ชาย
อาจจะเป็นน้ำตบก่อนกับพวกกันแดดก็พออันนี้ก็โทนเนอร์เป็นโทนเนอร์แบบใบแบบ calendula มันหอมอ่ะเหมือนเวลาเราตบก่อนนอนเราก็รู้สึกว่าตกอยู่ท่ามกลางดงเก๊กฮวย
อะกันแดดมีแนะนำไหม
Beauty of Joseon ทาลงไปในหน้ามันก็จะแบบกบพวกรูขุมขนไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบหนักหน้าเท่าไหร่ Ultraviolet
อ๋อ ultraviolet เออดี อันนี้ก็ดี
จริงๆมันเหมาะกับบ้านเมืองหนาวมากๆเพราะว่ามันจะมีความมันเล็กน้อยมีความแบบหน้าเงานิดนึง
ปกติแล้วอะถ้าวันที่ไม่ได้ถ่ายงานอย่างเงี้ยแต่งหน้าปะ
ไม่ค่อยนะจะทาแค่กันแดดแล้วก็อาจจะเขียนคิ้วแล้วก็จบเพิ่งมาทาลิปมันด้วย
งั้นป้ายยาลิปหน่อย
มีในนี้แล้วก็มีกระเป๋าแยกอีกอันหนึ่ง
โอ
กระเป๋าแยกอยู่นู่น
้ เฮ้ยยี่ห้อแบบแปลกเยอะมากเลยอะ
ปกติก็ใช้ลิปอันนี้
ลิปมันเหรอ
ลิปมัน
อ๋อของนุกส์
ผมชอบมากเลยเนื้อมันดี the best มาก
ใช้จริงเกือบหมดละ <laughs> หมดแท่งละ แล้วได้ยินว่าคนที่พาเข้าวงการการแต่งหน้าจริงๆก็คือพี่พลอย
ชวาอีกแล้วจริงๆชวาก็พาเข้าหลายวงการเหมือนกัน
เราเรียกว่าชวะเหรอ
เล็กน้อง
เราเรียกว่าพี่ห่างกัน13 ปีนะ13 ปีเลย
13 13เดี๋ยวนี้มันไม่มีอายุแล้ว
แล้วปกติเราต้องขนเครื่องสำอางไปให้ช่างแต่งปะหรือว่า
ไม่
เราเป็นคนแบบ
เราใช้ของช่างเพราะเรารู้สึกว่าเราล้างหน้าดีก่อนนอนเราจะอาบน้ำนานมากเราจะแบบค่อยๆ slow slow ล้างไปเรื่อยๆ
นี่ดูน่ารักอ่ะ เหมือนผู้ชายเกาหลีอ่ะเราใช้เวลานานไหม
ปกติอาบน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณนะประมาณเป็นคนไม่ค่อยลืมตาด้วยเพราะว่ากลัวน้ำเข้าตา
เฮ้ยเราไม่กลัวผีหรอไม่เคยมีภาพในจินตนาการเราหลับตาอาบน้ำ
ผมไม่อนุญาตให้ผีเข้า
ก็ดีนะแล้วเห็นว่าเคยนั่งแต่งหน้ากับพี่พลอย
ก็เหมือนเวลาไปต่างประเทศแหละเราก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ก่อนออกจะไปไหนเราก็
เฮ้ยดีมากเลยอะอยากให้แบบแฟนเราอะเข้าใจว่าแบบการแต่งหน้ามันต้องใช้เวลาต้องขอนิดนึงตอนแต่งหน้าด้วยกันเนี่ยเขาสอนแต่งหน้าอะไรบ้าง
คอนซีลเลอร์ก่อนนะก็เอาตัว sponge มาแบบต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 บแต่ปกติผมไม่ค่อยชอบทารองพื้นเพราะรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นมันหนักสุดสำหรับหน้าช่วงนี้ช่วงหลังๆก็จะใช้เริ่มเป็น
อือฮึ
powder foundation แทนแค่นั้นพอ Fenty อะไรอย่างงี้
อุ้ยขอดูหน่อยนะคะอ๋อก็คือเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง
ใช่มันก็เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งเลยแหละก็ใช้จังแซมมุนบ้าง
เราคิ้วกัปตันนี่แบบทำยังไงบ้าง
คนชอบแต่งหน้าชอบคิดว่าผู้ชายจะต้องแบบคิ้วหนาๆใหญ่ๆนิดนึงจะได้แบบดูมันแมนแต่สำหรับหน้าผมมันไม่ใช่ไงหน้าผมมันแบบปิงมันแบบใหญ่ๆไม่ได้มันต้องเล็กๆเรียวๆแล้วก็แบบเขียนหางคิ้วไว้ข้างหลังนิดนึง
ทำผมเองด้วยเหรอ
อย่างวันนี้ทำมาเอง <laughs>
อ่ะเราแบบตรงส่วนของดวงตาแบบทำอายแชโดว์ปัดมาสคาร่าอะไรอย่างงี้ไหม
แค่เอาสีน้ำตาลมาเขียนให้นิดนึงให้ตามันรู้สึกว่ามันไม่ลอย
อันไหนสีนี้เหรอคะ
ไม่ใช่สีนี้
ก็คือเขียนขอบตา
ขอบตานิดเดียวตึบตึบตึบแบบปึ๊บ
ก็คือแบบว่าเหมือนทำให้ชิดโคนต่าง
เนี่ยมันก็จะแบบน้ำตาลนิดเดียวไม่ได้แบบดูแบบแปลกแยกมากเกินไป
ๆลงลิปให้ดูหน่อย
อันนี้ก็แบบทาข้างใน ใส่เข้าข้างใน แล้วก็เมมแล้วก็ทาลิปมันก็จบ
แล้วมีส่วนไหนของใบหน้าเราที่เราแบบรู้สึกไม่มั่นใจปะ
คนปากไม่ค่อยมีขอบปากบน
เรามีแบบจุดบอดบนหน้าเราตรงไหนไหมที่แบบเวลาจะแต่งหน้าเราต้องบอกช่างหน้าว่านี่ตรงนี้
ผมขอแค่คิ้วยาวนิดเดียวแล้วก็แบบไม่ต้องหนาแล้วก็ไม่ใช่สีดำนั่นแหละ
ไปดูน้ำหอมบ้างโซนน้ำหอมแต่ที่นั่งสัมภาษณ์คือกลิ่นหอมมากใช้ตัวไหนวันนี้
ให้ถ่าย
เดี๋ยวมันจะดูโรคจิต
ให้ดมตรงนี้ให้ดมตรงนี้
ตัด Tom Ford Celine MFK ตัดชีว่า อันนี้
ถูกต้อง อันนี้ลูกค้าให้มาเพราะว่าแบบไปร่วมงานกับเขาเข้าวงการแบบเลลาโบเมื่อประมาณปีที่แล้วเพราะมันไม่มีที่ไหนให้แบบ test ได้เลยที่ไทย
ใครเป็นคนแนะนำพี่ปอยหรือว่าใคร
เปล่าน้ำหอมเป็นแบบ inspiration ใน ความชอบของตัวเองชอบการแบบดมกลิ่นมากๆดมแบบทุกอย่างดมอาหารดม หนังดมกลิ่นหลายๆอย่าง
แล้วเราชอบกลิ่นแบบไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบอันนี้คือกลิ่นเรากลิ่น signature เรา
ไม่มีเราเปลี่ยนไปตาม mood อารมณ์ตามสถานการณ์
อ่ะสมมุติถ้าวันนี้ออกไปเล่นละคร
อันนี้ก็อาจจะใช้ง่ายนิดนึงเป็นแบรนด์ไทย
ค่ะ
ที่แบบเขาปรุงมาเป็นกลิ่นแบบหญ้าตอนเช้ามันจะแบบ feel แบบเหมือนอยู่กลางเขาที่แบบฝนเพิ่งตกเมื่อคืนอ่ะกลิ่นนี้มันแบบกลิ่น Celine Cologne Française มันเป็นกลิ่นแบบความเป็นฝรั่งเศสแบบกลางคืนกลิ่นมันจะติดความผู้หญิงหน่อยแต่ว่าพอใส่ผู้ชายมันจะมีความแบบโรแมนติกขึ้น
ขอดมหน่อย
มีความใส่สูทมากขึ้นมีความแบบ แสงเทียนมากขึ้น
โอ้โหเฮ้ยฉีดเดียวมันรู้เรื่องเลยอะ
กลิ่นตัวนี้มันไม่ค่อยซ้ำกับแบรนด์อื่นมีแค่ตัวนี้เลย
ถ้าเกิดว่าต้องไปพูดแบบพูดกับใครใกล้ๆหูอะไรอย่างเงี้ย
เป็น Tom Ford เป็น Noir de Noir กลิ่นนี้จะมีความหนักขึ้นมันจะมีกลิ่นผลไม้แดงเป็นพวกแบบเบอร์รี่มากขึ้นลองหลับตาแล้วก็แบบ
ขอดม
กระซิบข้างหูแล้วก็แบบดมตัวนี้แล้วก็มันก็จะแบบ
อ่ะสมมติพี่กัปตันคะ
เดี๋ยวพี่พลอยเขามาตบหนูวะเนี่ยพี่ฝนออกกำลังกายล่ะ
ออกกำลังกายผมอาจจะใช้ตัวนี้ Acqua di Parma ครับตัว
อุ้ยไม่รู้จักเลย
เบามากเพราะว่ามันเป็นแบบ citrus พอ citrus เนี่ยมันจะอยู่แค่แบบชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็หายละ
แล้วถ้าเกิดว่ามีได้แค่แบบขวดเดียวจะเลือกอันไหน
อาจจะ Byredo ตัวนี้ด้วยมันหายากมากตัวนี้ผมว่าคนไทยถ้าแบบไม่มีใครเคยได้กลิ่น
จริงเหรอคือมันไม่มีขายในไทยเหรอกลิ่นเนี่ย
ไม่มี สุ่มแบบสุ่มเจอจริงๆ
ว้าว
inspiration ของตัวเนี้ยเขาบอกว่ามาจากแบบการแบบขี่ควบม้าแบบอยู่ในฟาร์มอยู่ในแบบพวก countryside อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดไม่คิดอะไรกลิ่นมันจะเหมือนแตงกวา
เฮ้ยจริง
แล้วถ้าเกิดจะต้องให้พี่พลอยแบบฉีดอันนึง
ปกติเขาไม่ฉีดน้ำหอมเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบการฉีดน้ำหอมเท่าไหร่แต่แบบไปโดนตัวหนึ่งจนแบบเขาก็ฉีดใช้อยู่ตัวเดียวด้วยเป็นแบบ Tom Ford Lost Cherry จริงๆมันค่อนข้างเหมาะกับผู้หญิงที่แบบเคร่งขรึมนิดนึงมีความแบบทะมัดทะแมงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
ขอให้น้องกัปตัน pick up มาสัก 3 item แล้วกัน
ชาแนล
อุ้ยชาแนล
ผมว่ามันสีมันกำลังดีแล้วก็แบบไม่ได้หนักไปที่เขียนคิ้ว
อันนี้ก็คือของเคสอุ้ยในตำนาน
แล้วก็จะมีตัวนี้ 3CE
ลิปตัวนี้เป็น 3CE
มันสีส้มมันแตะนิดนึงแล้วมันก็รู้สึกว่าสดชื่นแหละน่าสดชื่น
สนใจเรื่องการแต่งหน้า skincare น้ำหอมอะไรเงี้ยเคยมีคนสงสัยป่ะว่าเราคือแบบสาวสองหรือเปล่า
อาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบอยู่กับแก๊งเพื่อนๆก็ทุกคนก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนพอเริ่มโตทุกคนจะเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น
ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่อยากจะดูแลตัวเองเนี่ยเราจะแนะนำเขายังไงบ้าง
หลายคนก็คงเขินแหละกับการที่แบบไปห้างแล้วต้องไปเคาน์เตอร์แล้วต้องไปถามพนักงานเนี่ยผมว่าทุกคนมันมีความรู้สึกนั้นอยู่นะเราสามารถหาด้วยตัวเองในแบบ Twitter
แนะนำทวิตเตอร์เนาะ
แนะนำ Twitter มีทุกอย่างที่คุณอยากรู้
ฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้เพิ่งถ่ายซีรีส์กับละครจบไปอย่างละเรื่องครับก็จะมีซีรีส์เรื่องคอยดิเกอร์จะฉายประมาณช่วงปลายปีครับแล้วก็ละครรักสุดใจยัยตัวแสบครับของช่อง 3 น่าจะช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนี้
มีของฝากด้วย
โอ้ยมีของฝากด้วยเหรอ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ว้าวรองเท้าแตะ
สุดท้ายทำท่าเคาะโต๊ะหน่อย
โอเค 3 4
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
นะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน